อุ้ย อย่าบอกนะว่ามีโอ้ my god ฝากเพื่อนหลัง
ใจตัวเอง
หน่อย อุ้ยไม่ได้แล้ว ขอปิดเอาก่อหน่อย ขอปิดเอาก่อหน่อย สวย
Down. I'm headed here.
Oh my God!
เดาเอานะครับเมื่อกี้ สัญชาตญาณล้วนๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Rumble นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเอาเดกุไต่ rank ให้ได้อันดับที่ 1 กันนะครับผมไม่ได้หมายถึงอันดับที่ 1 ของ scoreboard นะครับแต่หมายถึงอันดับที่ 1 ใน map นั้นๆนะครับหรือว่าในรอบนั้นๆนั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะเห็นบ่อยที่สุดเลยนะ ตอนที่ผม stream ก็จะมีคนมาแนะนำให้เล่นตัวเป็น บาคุโกนะครับแต่ผมคิดว่าเดกุเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่เข้ามาปุ๊บแล้วก็เกมจะแนะนำให้เล่นตัวนี้เลยนะแล้วซึ่งผมก็ ไม่ได้เล่นตัวอื่นเลยนะครับเพราะว่าด้วยส่วนตัวนะครับไม่ได้รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้มากนะครับก็รู้จักเดกุจาก All Star Tower Defense เนาะแล้วก็เป็นตัวที่ผมจัดให้มันอยู่ในระดับ meta ด้วยนะครับก็คือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็เลือกที่จะเล่นเดกุมาโดยตลอดนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ลงไปแล้วนะครับคลิป พื้นฐานเกี่ยวกับ skill ของเดกุนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการไต่ rank โดยใช้เดกุนะครับซึ่ง เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้มาฝึกเล่นกับ bot ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมา ทำการลง rank ให้ดูแบบจริงๆจังๆเลยนะครับว่าเดกุเนี่ยสามารถแบกขึ้นที่ 1 ได้จริงๆหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าเล่นตามผมแล้วจะที่ 1 ทุกเกมนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะช่วงเวลาและก็ timing ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น Battle Royale นะครับก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่กันใน map เลยดีกว่านะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าเลือกวางตัวละครแล้วนะครับผมก็เลือกวางในบริเวณของ AirDrop เลยนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยก็กะว่าจะลงแล้วก็เก็บ AirDrop เลยนะครับ มีตี้ที่ชิดเราก็คือตี้ขวามือนะครับอยู่ในโซนนี้เนาะ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บ AirDrop แล้วก็เดี๋ยวลองไปชนดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมคิดว่าน่าจะชนไหวอยู่ถ้าเพื่อนเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนหนีเราก็จะแย่ๆหน่อย ผมคิดว่าเพื่อนคงไม่กากขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่า อันนี้ก็ไม่ใช่ rank ต่ำแล้วนะครับไม่ใช่ rank เริ่มต้นแล้วนะ ก็หวังว่านะครับจะเจอทีมดีๆนะครับผม ทีมของผมก็จะมีโมโม่กับบาคุโกนะครับ นี่ก็ขออนุญาตลูดเพื่อนเลยนะครับ เย้
Everyone is in the safe area.
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะปั๊มเกาะให้เต็มนะครับเพราะว่าอีกสักพักเนี่ยผมคิดว่าตี้ขวาเนี่ยน่าจะมาชนแล้ว
I'm all set. Level up!
เดี๋ยวผมจะหันหน้าไปรับตี้ขวานะครับ
There's an item.
เนี่ย
Oh!
There's an item.
ตี้ขวานี่นะครับเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
I'm sorry, I'm on my way. Sorry, I'm on my way.
ตีขวากำลังออกไปหา center นะครับ
Yo. There's some items here.
หน้าตัวหนึ่งฝั่งขวามือ
Careful! Enemies ahead!
บวกเลยดีกว่านะครับ
There's some items here.
All in!
Don't worry, everyone. I saved that civilian.
Right here! The enemy's attacking! Watch out! Strike! Enough! All right!
เขาน่าจะวาร์ปหนีไปข้างหลังนะผมคิดว่านะครับ อ่ะผมเจอตัวตีเขาแล้ว
Don't worry, everyone. I saved that civilian.
แต่ถ้าหาตัวเขาเจอจะดีมากเลยนะเมื่อกี้จะน็อกแล้วนะครับ
Right here! Faster!
เกือบไป
Try this! Got you now! Hold on!
ตัวค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนเลยนะ ผมคิดว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ
Right here! Enough!
โอ้เพื่อนใส่สวยครับ
Enemies attacking! Quit messing around!
This?
Cannon time!
I got this! Level up!
ต้องหลบปั๊มยานะครับตอนนี้ผมเจ็บหนักมากนะ ครับ
Are you kidding? How am I down?
เมื่อกี้ปั๊มผิดขวดด้วย
I got it!
เดี๋ยวผมจะต้องปั๊มขวดใหญ่ไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนโดนนี่แบบ เพื่อนเข้าบวกกลางวงแล้วนะตอนนี้
No sweat.
แล้วเพื่อนน็อกไปแล้วด้วย
Everyone's in the safe area.
เป็นกรรม
Got you now! Enough! Aim! Right here! Villains will not win!
ไม่รู้จะปิดคิวได้ไหมนะครับ โอเคได้อยู่
Level up!
Appreciate it.
ผมคิดว่าเขาน่าจะหนีนะครับ
All right.
เดี๋ยวผมหาจังหวะเล่นก่อน
An item box appeared nearby.
เปิด airdrop ให้เพื่อนก่อนนะครับ
I'm ready. Come at me!
เพื่อนเพิ่งฟื้นนะครับ
I'm gonna win this.
เดี๋ยวเปิด airdrop ให้เพื่อนเดี๋ยวทิ้งยาให้เพื่อนด้วยนะครับ โอ้แต่ผมไม่มียาเกาะเลยนะ ขอยาเกาะไว้สัก2 ขวดนะครับ นี่จะทิ้งให้เพื่อน ทิ้งยาเลือดให้เพื่อนนะครับ
All right.
ผมอาจจะ ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า เดี๋ยวแพ้นะเดี๋ยวแพ้นะครับ เหมือนกับว่า ตี้ที่เรากดล้มไปเมื่อกี้2คนนะครับเขาน่าจะไปชุบเพื่อนแล้วนะ เพราะว่าเหมือนจะเหลือตัวที่ใส่หมวกคล้ายๆตัวตลกอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ ก็ปิดคิวคนนั้นไม่ลงนะครับแสดงว่าตี้นั้นเนี่ยน่าจะยังอยู่ ขออนุญาต stealth สักนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็เหมือนกับว่าแถวนี้จะไม่มีนะ
There's some items here.
ตอนนี้ skill 1ผมก็เลเวล9แล้วนะครับเดกุเนี่ยผมจะเน้นอัพ
Time to take out the trash.
skill 1ก่อนนะครับตามด้วย skill 2นะครับแล้วก็ skill 3เนี่ยจะอัพพอๆกันนะครับ
Who wants their ass handed to them next?
Oh!
ผมอยากได้เกาะอ่ะ ทำไมเขามีแต่เลือดกันนะ
There's some items here.
เดี๋ยวนะครับ เหมือนกับว่าตี้เนี้ยเขาน่าจะเหลือเขาคนสุดท้ายนะ
Is this?
อ่ะนี่นะครับ 1
Sorry, I take that. I'm on my way!
ตรง mark 1ตี้นะครับแล้วก็เหมือนเพื่อนจะชนอยู่กับอีก 1ตี้หรือเปล่า
There's an enemy!
No sweat.
Don't worry, everyone.
อ๋อยัง
Everyone's in the same
I saved that civilian.
นะครับยังไม่ได้ชนตอนนี้เหลือทั้งหมด6ตี้14คนนะครับน่าจะตรงเนี้ย ราวๆ6คนเลยนะผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหล่อยนะ ไม่รู้จะทำคิวได้หรือเปล่านะครับว่าเหมือนเพื่อนจะชนเหมือนกัน เดี๋ยวเราอาศัยไปเก็บคิวเอา
Be vigilant!
I won't give up!
น็อกหนึ่งหรือเปล่า
Not yet! I'll master this! I'm going in! I won't miss! Full power!
อุ้ยโอ้โห กระโดดแม่นมากนะครับเต็มเต็มเลย
Ready to go! Hold on!
Oh, this might have something useful.
ต้องหลบปั๊มก่อนนะครับ
I'm all set! I won't give up!
Enemies attacking! Quit messing around!
เขามีตัวฟรีค่อนข้างเยอะนะ
Not yet!
น็อกหนึ่งนะครับ ผมต้องหนีขึ้นไปปั๊มยาก่อนนะ ไม่งั้นผมน่าจะเป็นภาระเพื่อนนะครับ
Be vigilant! Please, I need assistance.
Who wants their ass handed to them next?
น็อก หนึ่งนะครับ
Leave it to me!
I'm in your debt.
ปั๊มเลย
I'll do my best. I won't give up. I'll take this.
ต้องการเกาะพอดีเลยนะครับเดกูก็เอาเกาะมาให้ผมซะ
Oh!
โอ้ยเก็บผิด
Aiming for you!
ผม drop ยาก่อนอุ้ย แสบเหมือนกันนะครับเนี่ยแสบเหมือนกันนะ ถ้าทำอย่างขนาดนี้ก็แสบเหมือนกันนะ ผมต้องหนีก่อนครับถ้าแบบเนี้ย ไม่ work ไม่ work ผมเห็นแล้วนะครับน่าจะเป็นข้างบนนะ ข้างบนสะพานนะครับผม
Attacking! Quit messing around! Are you kidding? How am I down?
โอ้เพื่อนน็อกสวยงานเข้า เพื่อนรีบขึ้นไปบวกนะทีมยังไม่พร้อมเลยเมื่อกี้ เขาเห็นผมนะ เขาตาดีจังเลยอ่ะ เขาตาดีมากนะครับ ขนาดหลบขนาดนี้เขายังเห็นเลยนะ
Full force!
เดกูเขาเจ็บหนักมากนะครับ อุ้ย โอ้โหผมไม่เห็น skill
Not yet! Let's go! Now! Here's my best!
คงทำได้แค่นี้แล้วนะครับ เพราะว่า ตีล่างชนพอดีตีบนอยู่แล้วก็เพื่อนหนีขึ้นไปเล่นข้างบนด้วยนะครับ เขาลงมาชนผม สวยเลย หนีเสือป่าจระเข้ไม่ได้ดูฟ้านะครับเห็นบาคุโกอยู่ข้างล่าง
I'm gonna win this! All right.
มาลุ้นกันว่าจะได้ที่1หรือเปล่านะเมื่อกี้ผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับเก็บ KO ไป4ตัวนะครับ
Ignore me.
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่านะครับ
Yo.
ถ้าชุบได้ตรงนี้มี AirDrop นะก็น่าจะเล่นต่อได้นะครับ เพื่อนชุบพอดีนะ
Thanks!
Nobody's in the safe area? Get moving!
ต้องรีบเก็บ สิ่งทุกอย่างนะครับ เวลาน้อยครับเวลาน้อยนะครับกวาดได้กวาดมาก่อนนะครับ
There's an enemy.
There's some items here.
Line it up!
Enemies attacking! Are you kidding? How am I down? Really? Damn it.
Now?
I'm not losing this fight.
โอ้โห โอ้โห เต็มกราฟเลยนะครับแบบนี้ หนียังไงอะ โอ้โห หนีไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้เลยโดนปิดหน้าปิดหลังเพื่อนชนกลางเข้ากลางวงโดนลุมเรียบร้อยครับ
Don't even think about it.
โอ้โหนี่ขนาดเหลือตีสุดท้ายแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ
How can I make such a mistake?
ถ้า ผมเล่นกระตึกกระตักยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้โหพอดีว่า เล่นยากจริงๆนะครับตีนี้ค่อนข้างเก่งเลย
You are the greatest heroes! This time I'm really gonna go for it!
That's not what I had in mind.
ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเดกุนะครับผมก็มี damage อยู่ที่ 3,276 damage นะครับสกอร์โดยรวมอยู่ที่ 2673 นะครับก็ได้อันดับที่ 2 มาครองนะครับ KO ไป 4 ตัวนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าอันดับ1เนี่ยผมคงทำไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ทีมเนี่ยมันสนทนากันลำบากมากๆเลยนะครับบาคุโกของเราเมื่อกี้เนี่ยคือสดจัดๆเลยนะวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะครับอยู่ตรงกลางดงตลอดเลยนะแล้วแบบจะทิ้งก็ไม่ได้ก็ต้องเข้าไปกับเขานะครับก็เลยว่าเมื่อกี้ก็เข้าไปกลางวงแล้วก็โดนล้อมนะครับผมเนี่ย skill เวล1ด้วยนะครับแล้วก็ ตีไม่ค่อยเข้าด้วยเขาตีผมแบบไม่กี่ทีเกาะกระจายแล้วนะครับเมื่อกี้เกาะเกิดอะไรก็ยังไม่ได้ปั๊มแล้วก็เลยแบบเรียบร้อยไปนะครับผมก็
This looks useful.
จบไปประมาณนี้แล้วกันนะครับลำดับที่2นะครับแล้วก็ rank ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ rank ที่2ของเกมแล้วนะครับก็ขึ้นมาประมาณ1แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะอัปเดต rank ของเราไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์เหมือนเดิมฝากกดแชร์กด
Hey, an event's going on!
Subscribe กันด้วยนะครับเกมนี้ก็อาจจะไม่เป็นที่นิยมสำหรับช่องผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมรู้สึกว่าเล่นเกมนี้แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ หัวร้อนเล็กๆน้อยๆนะครับปรับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับปรับ mood ในการรับชมกันบ้างนะครับเบื่อแล้ว All Star เราก็มาเล่นใน My Hero กันบ้างดีกว่านะครับเปลี่ยนแนวเป็น Battle Royale กันบ้างดีกว่านะครับผมโอเคครับผมในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมพอดีว่า ผมรู้สึกติดลมนะก็เลยเข้ามาต่ออีกหนึ่งเกมนะครับอันนี้ก็ แอบแวะขึ้นไปบนหลังคามาเปิดคลิปสักนิดนึงนะครับ อย่าใช้คำว่าเปิดคลิปเลยใช้คำว่าอัดต่อแล้วกันนะครับผมก็ เริ่มเกมมาเนี่ยผมปิดไป3คิวแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันว่า ในครั้งนี้นะครับเราจะเก็บที่1มาได้หรือเปล่านะครับ
I won't give up! Level up!
ก็ วัดใจกันนะครับ
Not good.
บาคุโกจะอยู่ในตรง
Really?
นี้นะ
I won't give up!
ผมเห็นอยู่แวบๆนะครับ แต่เดกุเขานี่คือเจ็บหนักแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
Ready to go!
หมายถึงทีมเรานะไม่ได้หมายถึงทีมเขานะครับ
I'm all set.
โอเคพร้อมนะครับ
My mistake. Enemy spotted.
บาคุโกวิ่งชิดขวาไปเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ายังไง เดกุน็อกนะครับ บาคุโกเกาะแตกนะครับ
Full power! I won't give up!
I KO'd an enemy.
ตามไปเอาน็อก
えええええええ
นะครับเรียบร้อย
I got you! I won't give up! The enemy's attacking! Watch out! Hold on!
โหเขากลาง area นะครับ
Here.
อุ้ยโอ้โหผมพลาด
Hit the target! I won't give up!
น่าจะได้น็อกนะครับตัวนี้น่าจะได้ปิดคิว ผมต้องตามล่าหาบาคุโกนะครับ ไม่งั้นเขาฟื้นแน่นอน
An enemy.
นี่ไงฟื้นจริงด้วย ครับ ตามล่าครับผมไม่ให้หนีแน่นอนนะครับ โอ้เขาหนีไปได้นะครับหาไม่เจอแล้ว
ตามล่าครับผม ไม่ให้หนีแน่นอนครับ
Damn.
โอ้โหแล้วผมตามบาคุโกแต่เพื่อนผมน็อก โอ้งานเข้าแล้วนะครับ
I need to recharge.
Not my friends! Full power! Is this? Level up! I don't think so!
เขาเห็นผมอีก
I won't give up! The enemy's attacking! Watch out!
ยังไงก็ต้องวัดนะครับแบบเนี้ย
Not yet!
คือถ้าหนีเราก็เล่นยากอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวัดดีกว่า
Safe area. Damn! Not yet! Just a little more! Not bad!
ต้องวัดใจปั๊มแล้วนะครับถ้าไม่ปั๊มเล่นไม่ได้แน่นอน ขอให้เพื่อนเราล้างไว้
Here goes!
สวยครับ
Hit the target! I won't give up!
อุ้ย แล้วเจอจังหวะซ้อนอย่างสวยแบบนี้
Full power!
เขาโรแล้วนะครับ
Awesome! Downed one! I'm shockingly damn.
I won't give up!
I'm out of juice.
โอ้แย่
Calm yourself. And die!
ต้องปิดเกาะเขาให้ได้นะครับเรียบร้อยดาวสวย
Here to help! Leave it to me!
I owe ya! Time for a do-over.
I KO'd an enemy.
Just like this! Level up!
Awesome! Shockwave!
มีโอกาสปั๊มต้องปั๊มนะครับ อันนี้คือเกมนี้คือบวกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เพราะว่าไอ้2เกมที่แล้วเนี่ยผม ลีลานะครับไม่ยอมบวกก็ แพ้ไปซะ2รอบเลยนะครับไม่ได้ที่1สักทีรอบนี้ผมก็เลยหวดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับแบบไม่ไหวแหละเลยซัดซะเลยนะครับ หาการ์ดตุนใส่กระโปรงกระเป๋าก่อนนะครับ เผื่อได้ใช้ นี่นะครับเห็นแล้ว รอเพื่อนพร้อมนะครับ รอเพื่อนพร้อมเราจะไป เรามีการ์ดเกาะ เหมือนว่าขึ้นเขา ล่างหนึ่งนะครับ ล่างตัวนี้เหมือนจะโลนะ
Sure. Got it.
ตัวนี้เหมือนจะใกล้ตายนะครับ
I'm headed here. I'm headed here.
ใจตัวเอง
ได้อยู่นะครับแบบนี้
Okay. Everyone's in the safe area.
เจ็บนะครับ เดกูน่าจะน็อกนะครับไปทีเดียวแน่นอน สวยนะครับเดกูน็อก
KO'd an enemy.
ตัวนี้น่าจะใกล้เหมือนกันนะครับ แบบจวนเจียนจะน็อกเลยนะครับ เอ้าหายเอาอยู่ข้างบน คิ้วเหรอครับ คิ้วเหรอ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 ครับคิ้วเหรอ อุ้ย อย่าบอกนะว่ามีโอ้ my god ฝากเพื่อนรัก
ใจตัวเอง
หน่อยอุ้ยไม่ได้แล้ว ขอปิดเอาก่อหน่อย ขอปิดเอาก่อหน่อย
Spotted.
สวย
Guard down. I'm headed here.
Oh my God!
Stay focused.
เดาเอานะครับเมื่อกี้ สัญชาตญาณล้วนๆ ขอปิดเอาก่อนหน่อยครับหนี ปั๊ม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  เหมือนจะเหลือเขาเห็นแล้ว เขาสองนะครับบนนู้นด้วย
I take that back. Careful! Enemies ahead.
ผมขอกลับไปรวมกับเพื่อนก่อนดีกว่า ยาผมพอมีอยู่ผมไม่เก็บละ แต่ผมอยากได้รถคูดาวอ่ะ ขอรถคูดาวนะ ต้องออกครับ เอาคูดาวมาแทน บนเขานะครับบนเขา2ตัวผมเห็นแล้วนะครับ
Don't let your guard down.
Stronger! I won't miss! Careful!
You are dead!
ไปไหนแล้วอ่ะ
I won't give up!
น่าจะน็อกนะครับเรียบร้อยสวยครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกตัวหนึ่งด้านหลังนะครับเป็นน่าจะเป็นดาบินะ ผมเห็นเป็นชุดดำๆนะครับ
KO'd an enemy. Enemies
เพราะผมว่าเขาเข้าข้างในแน่เลยถ้าแบบนี้
I'm headed here.
Breaking through!
ต้องมีสักตัวนะครับแถวเนี้ย ชัวร์ๆนะครับ
Full power!
สวยๆครับ จบแล้วเรียบร้อย ยาฮูเก็บที่1มาจนได้ครับผม เก็บที่1มาแบบสวยๆครับเกมนี้ก็กดไปแบบยับๆตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับอัดต้นเกมไม่ทันจริงๆนะพอดีแบบติดลมแล้วแบบอยากเล่นต่อนะครับก็เลยกดเข้ามาเลยนะครับรอบนี้ก็โชคดีด้วยนะครับที่เจอทีมดีทีมเล่นเป็นนะครับผมก็สบายไปเลยนะครับ ก็จัดแบบจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับกด damage ไปอยู่ที่ 7,274 นะครับ KO ไปทั้งหมด 6 ตัวนะครับสกอร์อยู่ที่ 38,480 นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเดกุแบก rank วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยได้ที่2รอบนี้ได้ที่1นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆและรอบนี้คงรอบสุดท้ายแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ